คือแบบนี้ทุกคนนี่คือ Router สำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะเลยนะ แล้วมันเป็นยังไง ทุกคนดูหน้าตาก่อนนี่คือ MSI RadiX นะคะ เอ เอ็กซ์ หกหกศูนย์ศูนย์ นั่นเอง งั้นท่านทุกคนก็พร้อมกันแล้วเนาะ Intro มา หลายๆคนเนี่ยก็คือไปซื้ออินเทอร์เน็ตนะมาจากผู้ให้บริการเครือข่ายต่างๆ แล้วก็แบบโหพี่เน็ตผมเนี่ยแรงจัดว่ะพี่หนึ่งกิกวิ่งแบบโหเป็นพันนะพี่สบายๆแต่หลายๆครั้งเราก็รู้สึกว่าการใช้งานที่บ้านมันแบบเขาเรียกนะไม่เต็มประสิทธิภาพบ้างก็เน็ตความแรงไม่ถึงบ้างบ้างก็สัญญาณได้ไม่ได้บ้างนะคะมันมี Router สำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะแล้วก็ไม่ได้แค่เกมเมอร์นะคือถ้ามีนี้ปุ๊บเนี่ยหมายถึงว่าเกมเมอร์ก็จะสบายใจแต่ว่าคนอื่นๆรอบตัวก็สบายใจเหมือนกันเดี๋ยวเราพาไปดูห้าจุดเด่นของตัวนี้ก่อนนี่เคยดูหน้าตาก็เท่ละห้าจุดเด่นคืออะไรบ้างไปดูค่ะสำหรับห้าจุดเด่นนะคะตัวนี้เนี่ยก็อย่างแรกเลยนะคะเป็น tri-band นั่นเองนะคะคือจะปล่อย Wi-Fi เนี่ยออกมาทั้งแบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ปล่อยเป็นแบบ Dual ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะคะก็จะเรียกว่า tri-band นั่นเองทำความเร็วสูงสุดได้ถึง หกพันหกร้อย เมกะบิต per second นะคะรองรับแปด stream ด้วยตัวนี้นะคะ Wi-Fi หกเนี่ยมันก็คืออยู่บนพื้นฐานของ Wi-Fi ห้านี่แหละนะคะรองรับตัวของ เอ็ม ยู ไมโม นะคะตัวนี้เป็นแบบ แปดคูณแปด รองรับ โอ เอฟ ดี เอ็ม เอ รองรับ Beamforming แล้วก็รองรับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ คิว เอ เอ็ม นะคะตรงนี้เนี่ยทำให้ Wi-Fi เนี่ยทรงพลังขึ้นมากเลยนะคะบน Wi-Fi เอ เอ็กซ์ ที่เราเรียกกันนี่แหละอย่างที่สามนะคะก็คือเป็น เอ ไอ คิว โอ เอส นะคะจัดลำดับความสำคัญของการใช้ข้อมูลด้วย เอ ไอ ใครต้องใช้แรงกว่ามากกว่า bandwidth เยอะๆ Data เยอะๆจัดให้ได้ด้วย เอ ไอ นะคะอย่างที่สี่มีตัวของ Game Accelerator นะคะลดค่า latency หรือพวกปิงต่างๆเนี่ยให้น้อยที่สุดในตอนที่เราเล่นเกมนะเขาบอกว่าลดได้ดีกว่าเดิมเนี่ยถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะก็คือรองรับการใช้งานพร้อมกันหกสิบเครื่องโอ้โหบ้าไปแล้วเป็นไงทุกคนฟังแล้วห้าจุดเด่นเหมาะสมไหมที่เราจะซื้อไว้ที่บ้านนิดนึงนะคะราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กับอีก เก้าร้อย บาทนะคะก็เป็นราคาที่อาจจะดูสูงนิดนึงแต่ว่าคุ้มค่าแก่การลงทุนอย่างแน่นอนนะคะคือหลายๆคนอาจจะคิดว่า Router ที่บ้านเนี่ยมันมีอยู่แล้วก็ใช้ได้ก็โอเคนี่อันนี้ทุกคนดูเสาดิเห็นไหม เสามีหกอันก็ดึงดึงปรับปรับได้ดีไซน์ต่างๆนี่โหสุดยอดนะอันนี้เดี๋ยวเราจะทดสอบหลายๆอย่างให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูเครื่องกันแบบชัดๆว่ามันมีอะไรบ้างตัวเครื่องว่าเอ๊ะมันคุ้มค่าการลงทุนยังไงบ้าง ตัว MSI RadiX เอ เอ็กซ์ หกหกศูนย์ศูนย์ ตัวนี้นะคะก็จะรองรับนะคะอุปกรณ์การเชื่อมต่อเนี่ยถึงหกสิบอันเลยนะคะรูปลักษณ์เนี่ยเขาบอกว่าออกแบบมาให้คล้ายๆกับซุปเปอร์คาร์มันจะดูล้ำๆเท่ๆด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็มีเสาเนี่ยเยอะๆแบบนี้เลยนะคะด้านหลังเนี่ยพอร์ตเพียบเลยขึ้นให้ดูนะคะถ้าพูดจะยาวมากนี่นะคะมีพวกแบบพวก แวน พวก แลน นะคะมี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ อะไรให้เราตามนี้เลยโอ้โหเยอะมากจริงๆเราเสียบแลนกันมันมากแล้วก็แลนนี่ความแรงนะหนึ่ง กิกะบิต per second เลยนะส่วนตัวด้านบนนะคะจะมีไฟบอกสถานะต่างๆขึ้นให้ดูตามนี้เลยนะคะซึ่งตัวนี้สามารถปิด แอล อี ดี ได้ก็คือหมายถึงว่าถ้ามันแสงมันสว่างไปเนี่ยเรากด แอล อี ดี off ก็ปิดได้เช่นกันนะคะมีพวกไฟ Wi-Fi ไฟ ดับเบิลยู พี เอส ต่างๆเนี่ยบอกให้กับเราทั้งหมดเลยนะคะ แล้วทุกคนรู้ไหมว่า Router เนี่ยมันก็มีสมองคิดเหมือนกันนะคะ นั่นก็คืออะไรทุกคนรีวิวถึงมาเยอะแล้ว ซี พี ยู บางคนเอ๊ะ ซี พี ยู มีทำไมพี่ ซี พี ยู เนี่ยถ้ามันช้ามันก็เหมือนคนที่คิดช้าๆ ถูกต้องไหมคะ เหมือนในมือถือเลย Router เองก็มี ซี พี ยู เหมือนกัน ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาเลือกใช้ ซี พี ยู นะคะแบบ Quad Core นะคะ สี่ แกน ความเร็วเนี่ยคือ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์นะคะ ส่วนตัว แรม เนี่ยก็ใส่มาเยอะเหมือนกัน ดังนั้นการที่มี ซี พี ยู ที่แรงนะคะ แล้วก็ แรม ที่เยอะก็จะทำให้ประสิทธิภาพแน่นอนการคิดเนี่ยทันนะฮะ เพราะมันมี เอ ไอ ช่วยคิดด้วยอย่างที่เราได้บอกกัน แล้วก็มีแรมช่วยแบบประคองข้อมูลไปนะ ซี พี ยู คิดเก็บไปที่แรมนะฮะ ใช้งานร่วมกันอยู่แล้ว ดังนั้นเราจะบอกว่าการที่มันมีสเปคแบบนี้เนี่ยทำให้ตัว Router ใช้ปุ๊บ ถ้าเราแปลแบบภาษามนุษย์เลยนะ มันจะไม่เอ๋อ เออ มันจะไม่เอ๋อ เราพูดกันง่ายๆเลย ไม่ต้องไปนั่งปิดเปิดมันบ่อยๆ หรือแบบต้องพักมันต้องอะไรมัน เข้าใจไหมคะ และที่เจ๋งกว่านั้นคือทุกคนรู้ไหมว่านี่นะคะ รุ่นนี้ด้านล่างเนี่ยจะมีตัวระบบระบายความร้อน ไม่พอนะทุกคน มันมี heat sink อยู่ด้านในด้วย โอ้โห คือ Router เนี่ยมันควรจะมีการระบายความร้อนที่ดี เพราะเราส่วนใหญ่ก็จะเปิดกันแบบนานๆอยู่แล้วเนาะ บางคนชาติหนึ่งเนี่ยไม่เคยปิดเลยด้วยซ้ำนะ สารภาพมาซะใครทำบ้าง คือถ้ามันร้อนมันก็เออหมดแหละ ยิ่งอากาศบ้านเราเนี่ย โอ้โห บอกเลยเลยนะ อากาศบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะทุกคน ดีนะที่ยังไม่ละลายไปเดี๋ยวโทษเอ้ย คือพอตัวนี้มันมี heat sink นะคะ ช่วยในการระบายความร้อน เราก็จะพูดภาษาง่ายๆเลยว่ามันก็จะไม่เอ๋อนั่นเองนะคะ เพราะมันไม่ร้อนความเร็วของเครื่องก็ดี แรมก็มีปริมาณที่เหมาะสมที่เยอะขึ้น ดังนั้นการใช้งานของรุ่นนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ได้แบบไป ปิดมันหรือไม่ได้ไปรีเซ็ตมันก็ไม่ต้องกลัวสามารถใช้งานได้ตลอดสบายๆนะคะ นี่คือสิ่งที่ตัวนี้มันให้ได้แล้วมันเจ๋งมากๆเลย คราวนี้เราจะอธิบายในเรื่องของ tri-band นิดนึงแล้วกันนะคะ tri-band คืออะไร จริงๆแล้วเนี่ยชื่อของมันคือ Wi-Fi หก ใช่ไหมหลายๆคนบอกว่า อ๋อ ก็คือ Wi-Fi หก พี่ แต่จริงๆแล้ว Wi-Fi หก หรือ Wi-Fi หก เนี่ยมันก็คือทำงานอยู่บนคลื่นความถี่ของ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ นั่นแหละ ซึ่งตรงนี้นะคะมันจะถูกแบ่งออกมาเป็น สาม band ออกมาก็คือ หนึ่ง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ สอง Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แบบเป็น low band แล้วก็แบบ high band นะนะจะมีทั้งหมด สาม อันนะคะ คราวนี้มันก็สามารถที่จะใช้งานเนี่ยได้ดีขึ้น มีถนนมี bandwidth ที่กว้างกว่าในการใช้งานต่างๆ เข้าใจใช่ไหมนะถ้าคุณซื้อขึ้นไปปุ๊บ อุปกรณ์จะเชื่อมต่อเยอะขนาดไหนก็ตามแต่เนี่ย มันก็จะ flow นี่เราพูดแบบภาษามนุษย์เลย ง่ายๆ มันจะใช้ได้แบบสบายๆ เข้าใจใช่ไหมคะ บางคนบอกใช้ Router แถบจะเครือข่ายก็ได้พี่ เฮ้ย มันไม่เหมือนกันในหนู มันต่างกันนะนะมันต่างกันดังนั้น เรื่องของความแน่นอนถ้าคนที่เป็นสตรีมเมอร์คนที่ต้องไลฟ์สด คนที่จะต้องแบบเล่นเกม พวกนี้เนี่ยคุณรู้อยู่แล้วว่าเน็ตกระตุก หรือว่าเน็ตเกิด delay latency ขึ้นมาเนี่ยนะคะ อารมณ์เสียกันได้ ดังนั้นพวกนี้ บางครั้งความเป็น professional มันพลาดไม่ได้ เข้าใจใช่ไหมคะ นั้นตรงนี้เนี่ยเทคโนโลยี Wi-Fi ก็จะทำให้มันมีทรงพลังมากขึ้น ปกติถ้าเราจะเอาชัวร์เนี่ยเราจะเสียบแลนกันใช่ไหมคะ แต่รอบนี้เนี่ยไร้สายของเราเนี่ยทรงพลังมากขึ้นแล้วนั่นเองค่ะ อย่างที่เราบอกตอนแรกนะคะ ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะเป็น tri-band แล้วเนี่ย พวกตัวของ MIMO เนี่ยตัวนี้เป็นแปดคูณแปดนะบน Wi-Fi หก ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีพวก หนึ่งพันยี่สิบสี่ คิว เอ เอ็ม มี เอ ไอ คิว โอ เอส ต่างๆนะคะ Game Accelerator นะคะ แล้วก็รองรับกว่า หกสิบ เครื่อง พวกนี้เนี่ยจะทำให้ Router ตัวนี้เนี่ยมีประสิทธิภาพที่ทรงพลังกว่า Router ทั่วๆไปแบบมหาศาลมากๆ เข้าใจไหมนี่เราพูดแบบง่ายๆเลยนะ และมันเหมาะกับใครก็เหมาะกับคนที่ต้องการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ ความเร็วสูงทั้งรับทั้งส่งนะคะ bandwidth กว้างๆ ประสิทธิภาพเนี่ยมันก็จะดีขึ้น ใช้งานหลายๆ เครื่องมีเครื่องมาต่อเยอะๆนะคะ ใช้ข้อมูลอินเทอร์เน็ตโหดๆเนี่ย อันนี้เนี่ยก็จะเหมาะมากๆเลย และอีกหนึ่งสิ่งที่เราชอบมากๆเลยทุกคนรู้ไหมว่ามันสามารถ setting ต่างๆเนี่ยนะคะบนมือถือได้ด้วยแอปพลิเคชัน MSI Router App นะคะ หรือจะทำบนเว็บไซต์เนี่ยก็ทำได้เหมือนกัน แล้วมันมีโหมดหนึ่งเราชอบใจมาก เราเนี่ยสามารถปรับโหมดต่างๆที่เราพูดไปนะคะ ผ่านบนมือถือได้เลยอืมแต่มันจะมีโหมดหนึ่งเจ๋งมากชื่อว่า MSI First บางคนบอกเอ๊ะโหมดอะไร โหมดนี้นะคะจะทำให้อุปกรณ์ที่เป็น เอ็ม เอส ไอ ภายในบ้านของเราเนี่ยได้ใช้แบบ priority แรกนะคะก็คือได้ใช้อินเทอร์เน็ตแบบแรงก่อนอะไรก่อนนะคะแสบมากนะคะนั่นก็คือถ้าเกิดว่าคุณแบบมี เอ็ม เอส ไอ อยู่เต็มบ้านเนี่ยฉันก็ได้เป็นแบบ first priority เข้าใจใช่ไหมคะส่วนคนอื่นก็เป็น low priority ไปก็คือจะได้รับการจัดลำดับความสำคัญน้อยกว่าเข้าใจใช่ไหมเราก็จะแรงจัดนะคะเพราะเรา เอ็ม เอส ไอ first ไงล่ะ <laughs> วี ไอ พี จริงๆว่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพทดสอบนะคะจากอุปกรณ์ละกันไปดูกันค่ะความเร็วเท่าไหร่กันบ้างและนี่คือความเร็วนะคะก็แน่นอนแหละว่ามันจะต้องลดหย่อนกันไปอยู่แล้วนะคะและบ้านนดุจเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างกว้างกำแพงหนาหลายชั้นมากๆเลยทีเดียวการทำความแรงความเร็วต่างๆก็ยังทำได้ดีนะในสำหรับเราก็คือมันอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับมันอยู่ในชั้นเดียวกันหรอกแต่ว่ามันก็ทะลุทะลวงได้ในระดับที่น่าพอใจเหมือนกันแล้วก็การเชื่อมต่อการส่งสัญญาณต่างๆเนี่ยก็ดีมากๆด้วยเช่นกันนะเออดังนั้นใครที่บ้านนะคะมีอุปกรณ์เชื่อมต่อเยอะๆอย่างนดุจคนเดียวมีมือถือประมาณสิบแปดเครื่องแล้วนี่ไม่ได้พูดเล่นนะคะเยอะจริงๆสิบแปดเครื่องจริงๆไหนจะมีคอมพิวเตอร์อีกอะไรอีกมากมายนะคะแล้วก็การใช้งานของคนภายในบ้านถ้ามันเยอะจริงๆเนี่ยก็คือแบบคนนั้นจะต้องสตรีมมิ่งคนนั้นจะต้องโหลด Netflix คนนั้นจะต้องเล่นเกมทุกอย่างเนี่ยเราสามารถปรับตั้งค่าต่างๆเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะคะว่าอ่ะแบ่งกันไปคนละเท่านี้เท่านั้นเท่านั้นก็ได้อะไรเงี้ยคือมัน custom ได้เข้าใจใช่ไหมคะทั้งหมดเนี่ยมันเลยเหมาะมากๆกับบ้านยุคใหม่ที่มีแบบอุปกรณ์เยอะๆนะคุณมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงอยู่แล้วเนี่ยบางคนซื้อแพ็กเกจมาหนึ่งกิกะบิตอยู่แล้วนะคะดังนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเรามี Router ที่ดีพอทุกอย่างมันจะ flow มากไม่มีการแย่งเน็ตไม่มีการดึงเน็ตแล้วก็ bandwidth เนี่ยก็กว้างนะคะส่งแบบ tri-band ได้สัญญาณรบกวนแถวบ้านต่างๆอะไรอย่างนี้เนี่ยมันก็เรามีถนนที่หลายหลายเลนกว่ากว้างกว่าดีกว่านะคะดังนั้นเราคิดว่าถ้าเกิดว่ายุคนี้ละทุกอย่างเป็นไร้สายทั้งหมดนี่คือ Router ที่เหมาะมากๆกับทุกคนโดยเฉพาะนะคะเกมเมอร์สตรีมเมอร์แล้วก็คนที่ชอบไลฟ์สดทั้งหมดเนี่ยน่าจะรัก Router เครื่องนี้มากๆ MSI RadiX AX หกหกศูนย์ศูนย์ ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าลาฟันนี่ราตรีสวัสดิ์นะคะโอยาสมิค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย